สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมปี 2568 ค่ะ นับตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะ ในระยะปักแรกของเดือนกรกฎาคมนี้ ดาวใหญ่ๆที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีก็จะมีความมั่นคงมีความเสถียรมากยิ่งขึ้นก็จะเป็นช่วงที่แต่ละลัคนาราศีได้รับอิทธิพลโดยตรงจากดาวใหญ่แต่ละดวงค่ะไม่พอเท่านั้นดาวพระศุกร์ได้โคจรมาเป็นเกษตราธิบดีเพราะฉะนั้นเรามาวางแผนดวงชะตาในระยะปักแรกนี้กันนะคะว่าทั้ง 12 ลัคนาราศีจะมีเกณฑ์ดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในระยะปักแรกของเดือนกรกฎาคมปี 2568 นี้นะคะ เป็นจังหวะที่คุณจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาจะต้องเหนื่อยหน่อยหรือมีภารกิจที่มากขึ้นหน่อยมันเป็นช่วงที่คุณจะต้องลุยหรือต้องทำอะไรที่มันมากเป็นพิเศษนะ ถ้าจะว่ากันไปตามตรงเนี่ยชาวลัคนาราศีธนูคะช่วงนี้ถ้าเหนื่อยก็อย่าบ่นอย่าเพิ่งบ่นอย่าเพิ่งท้อเพราะสิ่งที่คุณเหนื่อยสิ่งที่คุณกำลังทำที่มันมากขึ้นที่มันหนักกว่าเดิมเนี่ยมันจะส่งผลดีต่อคุณในอนาคตอันนี้สมัยต้องขอบอกตั้งแต่เริ่มต้นคลิปแบบนี้เลยนะคะถ้าเราจะพิจารณาในแง่ของการทำงานค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณนั้นนะคะได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนค่ะมาอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่เล็งลัคนาราศีเกิดด้วยมันเป็นจังหวะที่คุณจะต้องเรียนรู้พัฒนาจะต้องใช้ความรู้ใช้ความสามารถของตัวคุณเองในการต่อยอดงานหรือลงมือทำอะไรต่างๆมันเป็นจังหวะที่โดดเด่นนะดวงชะตาของคุณได้รับการผลักดันสูงมากๆนะดาวพระพฤหัสคือดาวแห่งผู้หลักผู้ใหญ่เมื่อเล็งลัคนาแบบนี้นะคะจะเป็นจังหวะที่ผู้หลักผู้ใหญ่พร้อม support พร้อมผลักดันแต่การที่ผู้หลักผู้ใหญ่ใครคนใดคนหนึ่งจะมาผลักดันคุณเนี่ยเขาจะต้องเห็นแล้วว่าคุณพยายามแค่ไหนเขาจะต้องเห็นแล้วว่าคุณทุ่มเทแค่ไหนเขาจะต้องเห็นถึงศักยภาพของคุณแล้วว่าคุณตั้งใจมากแค่ไหนเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูจะเหนื่อยมากไม่ว่าจะเป็นการต้องลงมือทำอะไรที่มันหนักอึ้งมากยิ่งขึ้นหรือว่าจะต้องแบกรับความกดดันที่ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนั้นมอบให้คุณหรือคนรอบข้างรอบตัวคนในครอบครัวที่คาดหวังอะไรบางอย่างกับตัวคุณก็เป็นไปได้แต่ก็ยังย้ำคำเดิมนะคะอย่างที่สมัยได้บอกไปว่าชาวลัคนาราศีธนูคะอย่าเพิ่งบ่นเลยสิ่งที่คุณเหนื่อยในวันนี้เนี่ยมันจะสร้างความสำเร็จให้กับคุณในอนาคตอย่างแน่นอน ชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่ทำธุรกิจการค้าการขายนะคะช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของคู่แข่งขันคู่ต่อสู้แข่งขันกันในเรื่องของคุณภาพสินค้าราคาหรือแข่งขันในเรื่องของความสะดวกสบายการบริการอะไรก็ตามแต่มันจะเจอกับการแข่งขันอย่างที่ชาวลัคนาราศีธนูหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นมันเป็นจังหวะที่คุณจะต้องหาอะไรใหม่ๆเป็นไอเดียหรืออาจจะจัดโปรโมชั่นหรืออาจจะเพิ่มช่องทางการขายหรือทำอะไรมาเสริมเพิ่มเติมคือคุณจะอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้หรือจะทำวิธีการเหมือนเดิมไม่ได้มันเป็นจังหวะที่งานหรืออุปสรรคเหล่านั้นจะกระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีธนูต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลง ส่วนชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่เป็นพนักงานบริษัทข้าราชการนะคะเป็นพนักงานประจำเนี่ยอาจจะต้องเป็นจังหวะที่คุณจะต้องทำอะไรบางอย่างที่หนักมากกว่าเดิมภารกิจหน้าที่ที่คุณได้รับผิดชอบเนี่ยไม่ใช่มีแค่นั้นแล้วอาจจะมีหน้าที่อื่นๆที่คุณจะต้องดูแลเพิ่มเติมหัวหน้างานมอบหมายงานเร่งด่วนให้คุณทำมอบหมายงานแบบปุบปับฉับพลันหรือมีงานเร่งงานด่วนแทรกเข้ามาตลอดเนี่ยค่ะเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้ดังนั้นไม่ควรบ่นอย่าพยายามมีปัญหานะคะจังหวะนี้มันเหมือนกับเป็นบททดสอบหรือเป็นเรื่องท้าทายที่คุณกำลังเผชิญหน้าถ้าคุณผ่านบททดสอบนี้ไปได้นะ หลายสิ่งหลายอย่างมันจะลงล็อกลงตัวแล้วปัญหาอะไรที่เข้ามาคุณก็จะไม่กลัวแล้วนะคะชาวลัคนาราศีธนูในระยะนี้ต้องระมัดระวังเรื่องคนนะคะคนจะมี การขัดแย้งหรือมีความอิจฉาริษยาที่เกิดขึ้นกับตัวคุณน่ะคือคนจะมีปัญหาคนจะสร้างปัญหาให้กับคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานอาจจะมีปากเสียงกับคนที่ทำงานได้ชาวลัคนาราศีธนูต้องระมัดระวังและก็ต้องควบคุมสติอารมณ์ของตัวเองให้ดีบางทีคำพูดคำจาของคุณมันอาจจะตรงแล้วก็แรงจนเกินไปจนไปกระแทกใจของใครบางคนก็ได้หรือมีคนมาพูดจารุนแรงกระแทกใจคุณก็ได้มันเป็นไปได้ทั้งสองรูปแบบแต่สิ่งที่สำคัญนะคะช่วงนี้ต้องหลีกเลี่ยงการมีปัญหาต้องหลีกเลี่ยงการปะทะเพราะว่าพอมีปัญหาแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้ปัญหาเนี่ยลุกลามจากปัญหาเล็กกลายเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตได้เพราะว่าดาวพระศุกร์ที่อยู่ในเรือนอรินี้ก็ได้ทำมุมเล็งไปยังเรือนวินาศของดวงชะตาด้วยนะคะและไม่พอเท่านั้นดาวพระศุกร์ยังอยู่ควบคู่กันกับดาวมฤตยูด้วยค่ะ ประการต่อมาค่ะถ้าเราจะพิจารณาในมุมของการเงินการทองนะคะดาวพระเสาร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีธนูณปัจจุบันนี้ดาวพระเสาร์โคจรสถิตอยู่ที่เรือนพันธุของดวงชะตาค่ะมันมีเหตุที่ชาวลัคนาราศีธนูจะได้ใช้เงินไปกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ของตัวคุณบางคนวางแผนในการซื้อบ้านซื้อรถนะ เมื่อดาวการเงินไปอยู่ในเรือนพันธุคือคุณจะได้หลักทรัพย์มาครอบครองแต่คุณก็ต้องเสียเงินดาวเสียเงินก้อน หรือบางทีชาวลัคนาราศีธนูก็อาจจะอยู่ในช่วงที่ตัวคุณนั้นกำลังวางแผนรีโนเวทบ้าน นะคะกำลังวางแผนซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถอย่างนี้เป็นต้นนะคะมีเหตุจำเป็นให้คุณต้องใช้จ่ายเงินไปกับคนในบ้านคนในครอบครัวแบบนี้เป็นต้นนะคะดังนั้นชาวธนูคะเหตุที่คุณจะเสียเงินส่วนใหญ่แล้วมันก็จะอยู่กับหลักทรัพย์ที่ทางหรือสมาชิกในครอบครัวหรือญาติพี่น้องเครือข่ายพ่อแม่แบบนี้นะคะชาวธนูอาจจะมีญาติพี่น้องหรือมีเครือข่ายหรือมีคนสนิทกับคุณเนี่ยที่เขามีปัญหาเรื่องการเงินแล้วอาจจะมาขอหยิบยืมเงินคุณก็ได้นะ ดังนั้นคุณอาจจะต้องระแวดระวังหน่อยนะคะในช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าให้ใครหยิบยืมเงินนะต้องดูเครดิตเขาให้ดีๆนะแล้วก็ควรจะมีพยานหลักฐานแล้วก็มีลายลักษณ์อักษรจะดีกว่านะคะสำหรับท่านใดที่วางแผนจะใช้จ่ายเงินไปกับบ้านรถที่ดินเนี่ยถ้าคุณวางแผนมาแล้วคุณคิดมาก่อนหน้านี้แล้วก็สามารถใช้ได้ก็ถือว่าเป็นการใช้จ่ายเงินไปตามการโคจรของดวงดาวถือว่าใช้จ่ายเงินล้อไปตามดวงดาวนั่นเองนะคะแต่ถ้าถามว่าในมุมของรายรับรายได้ล่ะมีเกณฑ์ได้เงินจากอสังหาริมทรัพย์ค่ะชาวธนูท่านใดที่เป็นนายหน้าตัวกลางตัวแทนในการขายบ้านขายรถขายประกันหรือบางคนนะคะมี ในเรื่องของเงินปันผลจากที่ดินอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีมุมที่ดีมีความคึกคักบางคนนะคะมีที่ดินว่างปล่อยให้เช่าก็จะได้รับรายได้มา หรือเป็นเจ้าของโรงแรมเจ้าของอพาร์ตเมนต์นะคะเจ้าของห้องพักห้องเช่าก็จะเป็นช่วงที่มีลูกค้าเต็มเลยนะคะคึกคักครึกครื้นมากยิ่งขึ้น ชาวลัคนาราศีธนูคะในระยะเดือนกรกฎาคมโดยเฉพาะในช่วงปักแรกนี้นะอาจจะมี การใช้จ่ายเงินไปกับการซ่อมแซมนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์แกดเจิตที่คุณใช้งานอยู่เป็นประจำหรือการซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหญ่ๆเข้าบ้านรวมไปถึงชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับการดูแลใครบางคนในครอบครัวอย่างเช่นมีคนป่วยไข้ไม่สบายอาจจะเป็นคนรักคู่รักพ่อแม่หรือตัวคุณเองก็ได้นะคะ ประการต่อมาค่ะถ้าเราจะมองในแง่มุมของสุขภาพดาวพระพฤหัสที่โคจรมาอยู่ในราศีมิถุนมาเล็งลัคนาราศีเกิดเนี่ยสุขภาพไม่น่าห่วงนะ ใครที่ป่วยไข้ไม่สบายมาก่อนหน้านี้หรือได้รับการผ่าตัดผ่าเจาะมาจะได้รับการฟื้นฟูที่ดีค่ะส่วนใครที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีอยู่แล้วก็ยังคงโอเคอยู่นะคุณมีการดูแลตัวเองดีคุณรู้จักควบคุมอาหารรู้จักแบ่งเวลาออกกำลังกายนะคะรู้จักทานอาหารที่มีประโยชน์นะชาวธนูหลายคนหลายท่านอยู่ในสภาวะที่โอเคไม่ได้มีอะไรน่าห่วงนะเพียงแต่ว่าในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมเนี่ยชาวลัคนาราศีธนูมักจะมีความเครียดสะสม เพราะดาวมฤตยูมาอยู่ในเรือนอริแล้วเล็งไปยังเรือนวินาศมันจะมีเรื่องแปลกๆเข้ามามีเหตุการณ์แปลกๆเข้ามาจนทำให้คุณเนี่ยมีความวิตกกังวลที่มากจนเกินเหตุบางคนนะ นอนไม่หลับบางคนหลับแบบหลับๆตื่นๆร่างกายรู้สึกว่าอ่อนเพลียเพราะพักผ่อนไม่เพียงพอเพราะคุณกังวลคุณเครียดคุณชอบคิดไปในแง่ลบทั้งๆที่เหตุการณ์เหล่านั้นมันยังไม่เกิดเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นได้แล้วก็ต้องระมัดระวังปัญหาที่มาจากบุตรบริวารลูกน้องคนที่อายุน้อยกว่ารวมไปถึงสัตว์เลี้ยงนะคะจะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นปวดหัวหรือมีเรื่องบางเรื่องที่เข้ามาแบบปุบปับฉับพลันแล้วคุณต้องแก้ปัญหาแบบเร่งด่วนนะคะอาจจะทำให้คุณเกิดความเครียดได้เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นก็อยากจะฝากเตือนนะ ปัญหาใดยังไม่เกิดก็อย่าเพิ่งไปคิดนะคะ อย่าเพิ่งไปซีเรียส อย่าเพิ่งไปจริงจังนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณแบบปล่อยจอยชะล่าใจไม่วางแผนไม่ใช่นะคะ แต่บางทีการคิดไปในแง่ลบมากจนเกินไป มันก็ทำให้เราเครียดเปล่าๆเนาะ คร่าวๆเท่านี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ชาวธนูท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆค่ะ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ